เอาละครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง หลังจากที่เราได้เข้าไปเยี่ยมชมวัดมหาธาตุกันแล้วนะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ข้ามฟากนะฮะมาเที่ยวตลาดองค์การโทรศัพท์นะฮะ อยู่หน้าองค์การโทรศัพท์นะตรงข้ามวัดพระธาตุนะนู่นนะวัดพระธาตุของเรานะ วัดมหาธาตุ วัดมหาธาตุนะแล้วก็ข้ามถนน ต๊อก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 มานะฮะ ก็จะเจอกับตลาด องค์การโทรศัพท์นะ ตลาดองค์การโทรศัพท์นี้ก็จะอยู่ ตรงข้ามเยื้องๆกับวัดพระธาตุเลยนะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าไปดูกันว่า
กับมินิคอนเสิร์ตสามน้า
ที่นี่มี
โย่งรักวงและจอ
อะไรให้หาซื้อหากินหารับประทานกันบ้างนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง อยู่ที่ถนน บางเอียนนะฮะอยู่ที่ถนนบางเอียนหน้าองค์การโทรศัพท์นะฮะ เอาละเราเข้าไปชมกันเลยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
เจ๊พาชิมมาแล้วค่ะ มาพร้อมกับร้านดังร้านอร่อย
โอ้ยน่ากินมากนะฮะ ต้มแซ่บ อันนี้เป็น ราดหน้านะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ต้มแซ่บลูกชิ้นนะโอ้ยน่ากินขนาด นี่ก็เป็นไก่ทอดนะ น่ากินมาก อืม โอ้น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง นี่ก็เป็น องค์การโทรศัพท์นะ ตลาดหน้าองค์การโทรศัพท์นะอยู่ เยื้องๆตรงข้ามกับวัดมหาธาตุนะฮะ ข่าวว่ามีทุกวันนะมีทุกวัน ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมชมกันได้นะ หอยทอดนะหอยทอดก็มีนะหอยทอด หมูสะเต๊ะนะ หมูไก่ต้มน้ำปลา โอ้ถูกมากนะเก้าสิบบาทนะ หกสิบห้าบาท น่ากินมาก อืม ทอดมันลูกชิ้นปลากายนะโหตามมาเป็นตัวนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง น่ากินมากนะครับโอ้โห งานก็จะถ่ายกินก็อยากจะกินนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไหนๆก็ไหนๆแล้ว
จ้า
เอาสักถ้วยแล้วกันนะครับ เอาเป็นถ้วยสามสิบแล้วกันครับผม
จ้าไปช่วยสามสิบจ้ะ
อ
ห้าสิบสอืงกล่องค่ะฮะห้าสิบสองกล่อง
ม งานก็จะทำนะกินก็จะกินนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง อืม
เอาช่วยแล้วบอกคะ
เอาถ้วยครับถ้วยสามสิบครับ
ลาดไปเลยใช่ไหม
ราดไปเลยครับผม ว่าจะถ่ายก่อนแล้วค่อยกินแต่มันอดใจไม่ไหวนะครับก็ต้องกินกันก่อนนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
กินได้นะคะ
นี่นะครับร้านลูกชิ้นทอดมันปลากายนะฮะ โอ้โหนี่ครับ
เหนียวแน่นหนึบ
ขอบคุณครับผม เอาละครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง นี่ก็การันตีปลาเป็นตัวตัวเลยนะ
ทอดมันจ้า ทอดมันปลากายแท้นะจ๊ะ
โอ้ยนี่ก็น่ากินนะฮะโอ้โห นี่ก็น่ากินเหลือเกิน
เส้นหมี่ยำจ้า
อันนี้เป็นหมี่
หมี่กุ้งเส้นหมี่ยำจ้า
หมี่ยำนะโอ้โหน่ากินมาก เป็นลูกชิ้นปลากายกันก่อนนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ระหว่างนี้ไม่ได้พูดก็ ดูก็รูปกันไปนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง อือร่อยมาก ปวดร้อน ร้อนร้อนร้อน อืออร่อยจริง อืม ร้อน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 โอ้โห
หมึกไข่น้ำดำไม่ใช่หมึกสดจ้า
อืมสามชั้น ปลาดุกห้าสิบบาท อืม อืม กินมาก สิบบาทนะ ราคาอาหารส่วนใหญ่ก็ เท่าที่ดูอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างถูกมากนะฮะ
เป็นไหมคะสองบาทเจ็ดยี่สิบเลยจ้า เป็นไหมคะไม้สองบาทเลยจ้า
อืมอืมอืม อืม
โอเต้ค่ะไม้สองบาทเจ็ดยี่สิบบาทนะจ้า
โอ้น่ากินมาก
Shit, ano kakainin ko mamayang gabi?
ผลไม้
Oo.
ตลาดหน้าองค์การโทรศัพท์นะนี่นะโทรศัพท์นะ ขนมหวานนะ สั่งไปด้วยกินไปด้วยนี่มันช่างลำบากเขาจริงๆ
ก่อนมันไปโรงเรียนน่ะมันกินทุกวันนะไปซื้อที่ร้านปากซอยบ้าน
อืม
เป็นกระทงใบตองสิบบาทสิบบาท
ของกินก็น่าจะหมดประมาณนี้นะ จากนี้ไปก็เป็นร้านของ เสื้อผ้านะฮะ ร้านเสื้อผ้ากำลังมาตั้งร้านกันนะ สุดตลาดก็เป็น ร้านอาหารนะฮะ ขออภัยด้วยถ้าหากภาพมันดู สั่นๆอย่างด้วยเรากำลังกินอยู่นะฮะ ส้มตำนะ อาจจะเป็นตลาดกลางคืนนะ
You can sit for eat, no problem. You can sit for eat.